ร้อนมากเลย
เก็บ
คือตอนแรกอ่ะวันวันแรกเราไปไหนก่อนนะ ไปหมู่บ้านฝรั่งเศสใช่ไหม
ที่เขาถ่าย Who Came from Star ชื่อเรื่องอะไร
Came from the star
เฮ้ยเฮ้ยเออ
โคมินจุนเหรอ
ไหนอะ ไม่ไม่ไม่โอเค ไม่ร้อน
พอมินจุนชี พอมินจุนชี
ไม่ไม่มันพูดมันเรียกคำหนึ่งอะ อะไร เรียกว่าอะไรอะ
เราติดมากเลยเรื่องเนี้ย
คำหนึ่งอะไม่เรียกว่าคุณ
มันเรียกคอมมินจุนชี
โคเมเนเจอร์
Professor เออโท manager เออ เห็นป่ะ ไหนบอกว่าติดโกหก
บอกว่าขอไปตรวจอารมณ์บ้าน
<laughs>
ฮอจิมะ เขาเจ็บตาแล้ว
ไม่รู้อีกแปลว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ บ้านอะไรบ้านเดี่ยวป่ะ
อ่ะนิก
นะ
นิกเรียกนิกเรียก
ขอชิมะ
ทำไร
มันไม่สวยอะดิ
อ๋อ
เหนื่อย
โอเคแล้วลบเกมออกไปสี่เกม
เพราะปัญหาของสมองแน่เลย
เอาไปเผื่อปะเนี่ย เผื่อปะพี่มีน้ำตาเทียมไหมคะมันทำมีน้ำตาเทียมปะ
วิ่งลงไปซื้อเลยปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะได้แล้ว
โอเคนะเดี๋ยวดูซิ โอเคยังล่ะ ไม่โอเค
อ๋อ
วางวาง
ฮะยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรก็ได้มั้ง มีน้ำตาเทียมแล้วมันจะดีขึ้นไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เอ็มบอก
ไม่ได้ค่ะ มันจะไหลมันจะไหลอ่ะไม่เอาเลย
ลองดูไหมล่ะผมจะดีขึ้น ขนตาหลุดแล้วเนี่ยถอดเถอะ ติดมาทำไมเนี่ยจริงเก่งค่ะแล้วมันก็เจ็บตาเปล่าๆ เออเอาถอดถอดนะ
โหแม่งไม่มีเนื้อ
อ้าวถอดข้างเดียวคืออะไร เขาไปกันยังอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ลองหยอดน้ำตาเทียมไหม
พี่แตงกวา เอ๋อ ออกเก็ตไหม มาทางนั้น
อะไรอ่ะ
แฟนขับให้
หรอ
เนี่ยจะหยด
น่ารักอ่ะ
จะหยด
ใช่เหรอเอออันนี้เขามีแล้ว ไม่อยากได้อันเนี้ย
<laughs>
เขาพูดเฉยๆเขาไม่บอกว่าใครจะซื้อให้เขาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวโดนด่าในพันทิปอีกไม่คิดเลยว่านั้นจะเป็นคนแบบเนี้ย
เฮ้ย
น่าสงสารคิวนะ
เก็บไปติดพรุ่งนี้ดีไหม
ฮะ
ไปติดพรุ่งนี้ดีไหม
ฮะ
เดี๋ยวไปติดพรุ่งนี้
เอิ่ม
เราเอามาแผนกับงานของเขาไหมล่ะ
เอาเงินไทยไปด้วย
เขาก็เอาเงินไทยไปด้วย
ห้าร้อย
เขาเอาไปสองพันกว่าบาท
โอ้โห
แม่บอกว่าให้ทำบุญเป็นเงินไทย เขาบอกว่าเงินที่ได้มาเราจะเป็นเงินไทย เราก็บอกพาที่เกาหลีว่า
เอาโทรศัพท์ไปดิ โทรศัพท์ไปดิ
พระคะ ถ้าได้เงินเยอะๆขอเป็นเงินไทยแบบนี้นะไม่ใช่เงินวอน รถไฟมาแล้ว
อุ้ย
เมมเต็ม เมมเต็มอัดไปให้เขาหน่อย
อืม
พี่เอมอย่าเพิ่ง
ต้องลูกต้องลูก เฮ้ยอย่ายื่นเยอะ
น่ารัก เหงาเป็นกับมาม่า
ทำให้ไม่มา
จริงหรอ
มัน มันเสียรูปเดียวค่ะรูปเนี้ย
มันหลอนเลยไง คิดถึงมานา
คิดถึงกันนะเอ้ยโทรหาดิ
เออ FaceTime ไหม
เออไปทำ
อ่า
แค่แค่ปรึกษา
แท็ก เขาถามไงเมื่อกี้
เขาถามว่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า
โอ้ไม่น่าหรอกผิวเราเกาหลีหรอก
<laughs> ยูริไง
ผิวเราเป็นคนเกาหลีนะเธอ
ใช่ใช่ ใช่
ตอบไม่เป็นเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะฝากบอกด้วย เนี่ยเขามีไอ้เนี่ยรูปเนี้ยเครื่องเนี้ย อืม เดินไป ไหนอ่ะ
ทำมันไม่มีเน็ต
รับอีกรับไปอีก ไม่รับอ่ะดูมันดิเดี๋ยวนี้เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะตัวเองเหมือนกันนะคะ ตาเทียมเอง
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่รักเว้ย
ได้ไหมไปเข้าสนามไปเข้าสนามได้ไหมอ่ะ ไปถ่ายไป ปล่อยไปเลยไปเลย ไม่ถ่ายแล้วเรา
ให้ดูโทรศัพท์
เอ็มทำไมไม่มีเบอร์จักรจันทร์ เอ็มทำไมไม่มีเบอร์จักรจันทร์
ไม่ใช่
เอ็มทำไมเป็นคนแบบนี้ ดู
น้ำโทรไม่ไม่รับเขาโทรมารับแน่นอน
หยอดไม่ตา ต้องหยอดทิ้งก่อนปะ ต้องหยอดทิ้งก่อน
ไม่ได้ลงตาเลย
ไหน พุบพับพุบพับอ่ะ
เออมันรำคาญนี่ไง ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ก็มองไม่เห็นไปอีก โกรธละสัตว์ใส่ไม่ดี
เอาไปทิ้งก่อน
<laughs> สนุกไหม
เอ็ม
<laughs>
รู้ไหมเขาเรียกว่ายักษ์อะไร
ยักษ์ไง
เฮ้ยยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพเว้ย
อันนี้วัดอะไร
ไม่รู้ว่าตัวไหนวัดอะไร รู้แค่ว่ายักษ์หน้าไหนรู้ปะล่ะ
อ่อน อ่อน อ่อน
รู้ปะล่ะ
อ่อน
ตัวไหนวัดแจ้งตัวไหนวัดโพวะ
สีเขียววัด
เขียววัดโพเขียววัดโพเนาะน่าจะใช่
ฮะ
ชอบอ่ะ เขาว่าชอบรามเกียรติ์มากเลย
ชอบตัวอะไร
ฮะ
ชอบตัว
มา
ชอบตัวอะไรคะหนู
ว่ามันเจ้าชู้เลย ไม่ได้ชอบตัวอะไรชอบทั้งเรื่อง แล้วก็เนี่ยจะได้เข้าไปดูไอ้ข้างในไอ้ที่มันกวนพระเสียทรง
อ๋อที่มัน เอออันนั้นสวย
ตาย เพราะเขาอ่านแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยสนุกอะไรไม่เคยดูไม่เคยอ่าน
เอ็มรู้จักปะเหอะ
รู้จักรามเกียรติ
รามเกียรติ์
รามเกียรติ์เอ็มรู้จักปะ
รามเกียรติ์ปะ เออนั่นแหละแล้วข้างในมันจะมีตอนกวนเกษียณสมุทรเลย
เออใช่สวย
เป็นแบบ เต่าแล้วก็มีภูเขาเขาว่ากวน
ฮะ ใช่เต่าเหรอ
ใช่เต่าใช่
เสียพญานาค
มันไม่ได้เป็นแบบ
ใช่หรอ ใช่หรอเราว่าเขามั่วแล้ว
นาคหรือสักอย่างอะไร
ก็ใช้พญานาควนไง
เออ
ภูเขาไว้
เออนั่นแหละ
แล้วข้างล่างเป็นเต่า
อ๋อเป็นเต่า
เขาอ่านมา
จริงเหรออ๋อ
ข้างล่างเป็นเต่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เต่ายักษ์หนุนเพราะว่าถ้าไม่
จำไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไปก็ดูละ
ถ้าไม่มีอะไรหนุนภูเขาไว้อะ ภูเขาก็ติดกับพื้นมันก็หมุนไม่ได้
ที่เราดูเดี๋ยวเราโฟกัสแต่พญานาค
อ๋อ
ข้างนึงเป็นข้างนึงเป็นยักษ์ข้างนึงเป็นเทวดา
จำไม่ได้ว่ะตอนเนี้ย
ข้างหัวหัวพญานาคเป็นยักษ์ เพราะว่าเทวดาลวงเทวดานิสัยไม่ดี เทวดาลวงให้ยักษ์อะไปถือหัว แล้วพอทำไปทำพอหมุนเรื่อยๆอะพญานาคมันก็เหนื่อยมันก็คายพิษแล้วคายพิษใส่หัวยักษ์ยักษ์ก็เออ
เราไม่เข้าใจเลยที่มันพูดแต่ประโยค
จะอ่านบ้างนะอะไรไทยๆ
เขาจะเริ่ม
โรมิโอจูเลียต
ข้างหลังเขา น่ากลัว น้ำเขา
เขาแกล้งตาย
หนึ่งสองสาม
ได้ครับ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเก่าแล้วเราจะทิ้งแล้ว
อ่ะแล้ว
จะทิ้งแล้วก็มา
จริงๆมันเก่ามากแล้ว
รวยจริงๆสวยและรวยมาก
ไม่ได้ฟรีอันนี้ได้ฟรี รอ คุณ
มีถ่ายรูปเหรอะคะ
เอาไปถ่ายรูปทัวร์
ถึงแล้วอ่ะเธอ
ใครกับยักษ์ใครกับยักษ์
เอ็มเอากล่องมาเดี๋ยวทิ้งให้ กล่องไปไหนแล้ววะ
กล่องอะไรคะ
กล่อง
กล่อง
น้ำตาเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรใส่กระเป๋า
นี่นี่บายบาย
ไม่เป็นไรพี่เอา ไม่อยากค่ะเส้นยึดเส้นยึด
อ๋อ
เขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะมามามาข้างล่าง
ย่านอนกับพื้นไม่ได้ไปด้วยทำเหมือนไปด้วยเลยมึงอ่ะ
เอาก็บอก
ช้อน
ไปถ่ายละ
พยายามแล้วนะ
ไปถ่ายอ่ะ
ติดแค่เอ็มน้ำแล้วนะ
ไอ้กล้องเก่า
ได้ได้ค่ะ
เราถอยกันดีกว่า
ย่าเสียสละถ่ายกล้องปุ๊บก่อน
ไม่ ไม่ฉันให้เธอถ่ายแล้วฉันจ้างช่าง
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวยาช่วยค่ะ
ยาย่านอนค่ะยาย่า ยาย่านอนให้
อ่ะอ่ะทุกคนมาเร็ว
ได้จังเลย
กลับไปนอน
เดี๋ยว
มาชนที่กล้องปุ๊บมาถ่ายฉันนะไม่งั้นมึงโดนทุกคนกระทืบนะ
อ่าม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 า
ไปคุยแล้วไง
มาเร็วค่ะ
ติดแค่นิดนึง
อ่ามองกล้องค่ะ
เอากล้องไหนอ่ะไหนอ่ะ
โอเคโอเค
เออกล้อง ตรงไหนก็
เคยถ่ายใหญ่ๆถ่าย
ไหมคะ
กล้องนั้นค่ะกล้องนั้นค่ะ
หญิงล้วนเลยเนี่ย
ย่อจนเที่ยแล้วนะ
ข้างหลัง เก็บไม่หมดอ่ะ
มันไม่ต้องใช้โป๊ะ
อ่ะยังไม่หมดค่ะอีกค่ะ
เรามองกล้องอีนี่ไว้เออเรามองอีนี่ไว้ค่ะเพราะมันเป็นกล้องเอง
ไปยังค่ะ ไปอีกลูกนึงค่ะ
จันโทรกลับมา
อ่ะอีชนถ่ายไปทำไมตรงนั้นน่ะ คนอยู่นี่ พาโนรามา
เอาโอเคไหมคะป้า
อ่า
สวัสดีค่ะ
จัดรับโทรศัพท์
จันไม่มาหรอ
จัดรับโทรศัพท์แล้ว
ขอบคุณนะคะ
จันนั่นโทรหาน้ำอยู่
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะคะตอนกี่โมง
ไม่วะ ตะโกนเอมน้ำได้ไหม บ๊ายบาย โอ๊ย น้ำไม่บาย มันได้ถึงบันไดเลื่อนไหมวะ บันไดเลื่อนเดี๋ยวบันไดเลื่อนเอาให้ถึงบันไดเลื่อน เราจะไม่ยอม
พูดไม่ได้ลงกระเป๋า
บายบาย
แน่แต่แน่อยู่ ไม่ปวดหลังหรอ กลับมาตั้งเยอะ
บาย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 
ห้าวันเลยนะ
บายบาย
บาย
บายบาย
เรากลับบ้านไหมเรากลับ
จะร้องไห้ รัก ปิดแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมสองชั่วโมง